หมดเอจาเสกยนทางมาจาริสปาทินังกายตามังวาจาธรรมงมาจารินทงปาาทินังมโนรามงปานิสเทปัาทินาปทาทินางนิกาตวานาราภนทานเทป เอวังตะวัง hmm. วิทยโยอิทยาสุใยามังคะเละอปาราจิตาบานลังเกล็นเทปะทาวิโมกคะเละตัปปิสเกลอานังอาคามปานโตพระโมยทัยติสุนาครตังสุบังประพาตังส่งฮอนทิตังสุกานอน ต ok ่อญสุญิธรมะจาริสุปทานินังกายขามังวาจามับมัฏฐานินังปัาดังวันโรขามังปณิทินเตียปทานินาปทานานนาคตาวานาราพันตเจติเตยจตยตพน โมเลสขยานังนานทิวาจโนเอวายสวางวิจโยตุชายมังคะเลอปราชิตปันังเกสีเสปทาบิโมเลอะิเสเกสัมาบุญทานังอาภัตโตภาโมทติสุนาขตังสุมัง โตบะมาตังโซฮอนที่ตังสุขโนสุโมโหโตจจะสุเยทางพรมาจาริโซปตากินัางกายกัมบางว่าจางบางวาตาขินนางปาตาขินนางมโนกรบบางปณิทิสเสปตาขินาานางปะตานิกนางวานกัน เบตาคิเนจยันต่อพลิยาโมเลสะขยานานทิวาจโนเยวาทวาวิจัยโยหิจัยชสุยใจคันเดอปรา

no kalian apa apa kia มาทาทีนังมาทาทีนังมโนกนา